ศาลจังหวัดแม่สอดจัดโครงการสนับสนุนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่ห้องอเนกประสงค์ชั้นสอง อาคารศาลจังหวัดแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายวัชระ จิรัตติเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอดร่วมเป็นประธาน เปิดโครงการสนับสนุนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางดาราโคกจุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด ร่วมนำผู้ปกครองตลอดจนเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ทั้งนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตากแม่สอดได้จัดโครงการสนับสนุนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู เด็กเยาวชนและครอบครัว กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดจัดกิจกรรมจำนวนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง กิจกรรมครอบครัวคือหัวใจ ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ และครั้งที่สอง กิจกรรมหัวใจดวงเดียวกัน กำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้จำนวน ยี่สิบห้า คน ครอบครัวละ สอง คนรวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวให้เกิดความเข้มแข็ง สร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้ผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัว มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ให้ปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมในทางที่ดี ในการดูแลเด็กและเยาวชน ไม่ให้หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก ทำให้สมาชิกในครอบครัวสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเป็นเกราะป้องกันมิให้เด็กและเยาวชนเกิดปัญหา